ไปที่จังหวัดตากนะคุณผู้ชมนะที่นั่นเขามีการตัดต้นไผ่มาทำเป็นข้าวหลาม ดูเหมือนเป็นเมนูง่ายๆใครก็เคยใครก็เคยทานแต่เขาบอกว่าข้าวหลามที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
เคยเห็นเขาทำข้าวหลามแบบนี้ไหม
ไม่เคยอันนี้ดูเล็กๆผอมๆ
แบบนี้ไม่เคย
เนาะเอาเตรียมไม้ไผ่ที่จะมาทำเป็นข้าวหลามก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เปิดออกมาผลงานเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญของเมนูนี้ก็คือไอ้ตัวไผ่นี่แหละคุณผู้ชมต้องไปหาด้วยตัวเองเลยผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งที่ชื่อว่าคุณเมโมเธอเป็นสาวกะเหรี่ยงตากครับวันนี้พาเข้าป่าไปหาต้นไผ่นะครับอันนี้คือช่วงที่ทำนะแต่ก่อนที่จะได้ไม้ไผ่มาไม่ใช่ง่าย
นี่
เขาบอกว่าต้องเข้าป่าไปตัดต้นไผ่เพื่อมาทำเป็นข้าวหลามไผ่ที่ใช้เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดง
อ๋อมันต้อง
มันจะไม่ใหญ่มากอ่ะมันจะเรียวๆหน่อยบางคนบอกเฮ้ยทำไมรีบเอามาใช้มันใส่ได้นิดเดียวนะแต่เขาบอกว่านี่แหละคือส่วนสำคัญเพราะใส่เข้าไปได้ไม่ต้องเยอะมากคือตัวน้ำกะทิมันคงจะแบบแทรกซึมเข้าไปพอดีเพราะ
อ๋อ อ่ะ ค่ะ อ๋อ
กระบอกเล็ก
กระบอกมันเล็กอ่ะกระบอกมันเรียวๆอ่ะมันไม่ได้ใหญ่เหมือนพวกข้าวหลามหนองมนที่เราเคยเห็นนะเนาะ
ค่ะ อืม คนละแบบกัน
อ้าวก่อนจะทำยังไงข้าวพวกนี้นะครับเขาบอกว่าข้าวเหนียวเนี่ยต้องไปแช่น้ำเอาไว้1วันเทน้ำออกแล้วใส่ในกระบอกไม้ไผ่ที่เราเตรียมเอาไว้นั่นเองแล้วทำน้ำกะทิใส่น้ำตาลและเกลือลงไปจะได้หวานเค็มเข้มข้นจากนั้นก็ทำการเทน้ำกะทิลงในกระบอกข้าวหลามปิดกระบอกด้วยใบหมี่
อ๋อ
หรือจะใบตองก็ได้ถ้าหาใบหมี่ไม่ได้นะเมื่อทำการปิดทุกกระบอกเป็นที่เรียบร้อยนำทุกกระบอกมารวมกัน
มัด
อารมณ์เหมือนนึ่ง จริงๆอารมณ์เหมือนนึ่งเลยเห็นไหม
แล้วก็
ห่อทับด้วยใบตองอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ
โอ้
ทิ้งเอาไว้แบบนี้สัก2 ชั่วโมงได้ข้าวหลามที่หน้าตาน่ากินแล้ว
ตื่นเต้นจังเลย
ดึงออกมาง่ายเนาะ
โหมันคงจะหอมมากอยู่เนาะ
น่าจะร้อนด้วยนะเนี่ยนะ
นี่ก็นิดนึง
เอาออกมาเอาออกมา
เอาค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะเดี๋ยวมันล่วงมือ <laughs> อย่างงี้แล้วก็มาเผาเดี๋ยวทำการเหลา
อ๋อ
เจ้าข้าวหลามเนี่ยนะแล้วก็เอาผลงานที่อยู่ด้านในก็คือข้าวหลามนั่นแหละที่สุก
ค่ะ
หอมน่ารับประทานมาแบบนี้มันต้องติดอะไรรู้ไหมติดตัวเปลือกตัวเยื่อไผ่ของมันนิดนึง
ใช่
เนี่ยแหละ
นี่แหละ
ทีเด็ดเลย
ความอร่อยความเด็ดมันอยู่ที่ตรงนั้น
หนึบหนับดี
มันหนุบหนับแล้วจะมีความหอมที่แตกต่างออกไป
ค่ะ
อ่ะไม่เคยลองทานก็ดูไปก่อน <laughs> แต่ถ้ามีโอกาสอยากลองทำเองไปศึกษาขั้นตอนโดยละเอียดได้ใน TikTok ของเธอคนนี้ที่ชื่อว่าเมโมบัลลิกานะครับหรือว่าคุณเมโมเธอเป็นสาวกะเหรี่ยงที่จังหวัดตากน่ารักมาก
ค่ะ เน
เอาอาหารพื้นถิ่นพื้นบ้านเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นหาแล้วมาทำการประกอบปรุงอาหารจนเสร็จสมบูรณ์แบบนี้ครับ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
การกรอกลงไปในกระบอก
โอเค
ต้องใช้กลวย
ใช่
คนละกระบอกไหมล่ะ
อ้าว หมายถึงปืนไง
หมายถึง ข้าวหลามสิคนละกระบอกสิสามคนคนละกระบอก
นึกว่ามา
นักเลงติดนักเลงซะแล้วเรา
<laughs>
ติดทางนักเลงซะแล้ว
ไปซะทางนั้นเลยนะ